วัสดีค่ะ เมื่อกลางวันมีหนุ่มมาจีบค่ะ หล่อมากค่ะ สงสัยเขาจะชอบเรา อุ๊ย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 มีเบอร์โทรมา เดี๋ยวนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ๋อ นัดที่ไหนคะ อ๋อ ค่ะ กี่ทุ่มคะ อ๋อ สองทุ่มเหรอคะ อ๋อ ได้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 ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สองทุ่มเจอกันนะคะ <laughs> ดีใจมากเลยค่ะ พอดีหนุ่มโทรมา คนที่พูดเมื่อกี้แหละ เขานัดไปทานข้าวสองทุ่ม <laughs> ดีใจค่ะ นัดสาวครับ นัดสาวไว้สองทุ่มจะไปทานข้าวครับ โอ้โหโหหล่อแล้วครับ ใส่หมวกก่อน นี่แหละครับ ชีวิตสมัยนี้ กว่าจะได้เมียนี่โอ้โห ยากมากครับ ต้องใส่แมสใส่หมวก ลำบาก ยังไม่เคยเจอหน้าจริงๆของสาวเลยครับ ลองดูนะครับ ว่าผมจะเจอกันแล้ว นัดกันสองทุ่มครับ น้องสาว สวัสดีครับ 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 โอ้โห เจอสาวแล้วครับ เดี๋ยวจะรอดูตอนที่เขาถอดหน้ากากเขาต้องสวยแน่ๆเลยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนั่งก่อนค่ะ อืม แล้วเห็นหน้าเขา เขาคงจะหล่อมากเลย ในจินตนาการแล้วหลับตา โอ้ เขาคงจะหล่อ ขนาดดูใต้หน้ากากเขาเขายังมองดูแล้วเขาหล่อมากค่ะ โอ้ยฟิน เกิดมาไม่เคยมีหนุ่มมาจีบ เพิ่งมีคนแรกค่ะ โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เชิญค่ะพี่ พี่ถอดหน้ากากก่อนก็ได้ค่ะ ทานก่อนก็ได้ค่ะ ตรวจโควิดมาแล้วค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ถอดหน้ากากเลยค่ะพี่ อ๋อ ได้ได้ได้น้องสาว เดี๋ยวพี่ถอดแล้วนะ เดี๋ยวพี่ถอดแล้วครับ เดี๋ยวพี่ถอด ถอดพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ พี่นี่หล่อ ในประเทศเนี้ย หล่อก็พี่นี่แหละ ไม่อยากจะยิ้มเลย ยิ้มแล้วหนวดจะหลุด ชอบพี่ไหมน้อง <laughs> โอ้ย ไม่เคยแปรงฟันเลยครับ เพราะว่าไม่มีใครจะเหม็นหรอกเรา อุ้ยหนวดก็หลุดครับ อืม <laughs> หนูก็ถอดแล้วนะคะ เดี๋ยวโอ้ยอายมากเลยค่ะขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูมาถอดให้ดูค่ะ <laughs> สวยค่ะ หนูก็ไม่ได้แปรงฟันเหมือนกันค่ะ เพราะใส่แต่หน้ากาก <laughs> นี่แหละค่ะ การที่คุณจะหาเมีย สมัยนี้ คุณต้องดูดีๆนะคะ ใต้หน้ากาก อาจจะไม่สวยเหมือนที่คุณคิดก็ได้ ใส่หน้ากากก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้คืออุทาหรณ์นะคะ ให้คุณดูไว้ สวัสดีค่ะ